ถึงมันจะเป็นการที่ชนะไม่เฉียบขาดมากแต่คือคู่แข่งเจ็บปวดครับผม
นะครับ
ครับผมหนุนน้อยเออครับผม
วันนี้เรามาอยู่กับช่อง The Manta Sit ครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแมนยูครับ วันนี้เรามีคำถามหกข้อนะครับ เราจะไปถามขนุนนะครับ โอเคครับคำถามแรกนะครับ ผลงานของแมนยูตัวนี้เป็นยังไงครับ
ก็ไม่ไม่น่าพึงพอใจเท่าไหร่ครับผมในฤดูกาลนี้นะครับถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วในลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับผมคือนัดแรกนี่เปิดบ้านชนะเชลซีแบบ สี่ศูนย์ นะครับผมก็ในฤดูกาลนั้นผมคิดว่าแชมป์แน่ครับผมแต่ฤดูกาลนี้ก็เปิดบ้านแพ้พาเลซไป สามหนึ่ง นะครับผมแล้วคุณล่ะครับคุณคิดว่าไงครับคุณเป๊ก
ก็น่าผิดหวังครับสำหรับแมนยูนะครับทำผลงานได้ย่ำแย่มากครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องปรับปรุงหลายหลายอย่างเลยครับครับสองนะครับ แผนการเล่นที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็สามเกมที่ผมดูมานี่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมคือใช้ สี่สองหนึ่งสาม ครับผมคือสามนัดนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือคู่แข่งอาจจะจับเกมได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วคุณล่ะครับคุณคิดว่าไงครับคุณเป๊ก
ก็ก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ก็ก็เหมือนที่หนุนว่าครับคู่แข่งจับทางได้แล้วครับ แผนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง โอเล่ครับ จุ๊บจุ๊ <laughs> สามนะครับ ฟอร์มของทีมเป็นไงบ้างครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ย
ครับผมก็มีปัญหาสองตำแหน่งก็คือแบ็กซ้ายกับกองหน้านะครับผมคือกองหน้าคือจบสกอร์ไม่เฉียบคมนะครับผมส่วนแบ็กซ้ายอย่างลุคชอก็วิ่งสูงไปครับผมเจอเขาสวนจากทางนั้นตลอดแล้วครับผมแล้วคุณคิดว่าไงครับผม
ฟอร์มของทีมนะครับก็ไม่ค่อยดีครับก็ก็แบ็กรันสูงขึ้นครับ ขึ้นเกินไปครับ ก็โดนสวนมาก็เลยลงไม่ทันครับครับสามนะครับ ฟอร์มของทีมเป็นไงบ้างครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ย
ครับผมก็มีปัญหาสองตำแหน่งก็คือแบ็กซ้ายกับกองหน้านะครับผมคือกองหน้าคือจบสกอร์ไม่เฉียบคมนะครับผมส่วนแบ็กซ้ายอย่างลุคชอก็วิ่งสูงไปครับผมเจอเขาสวนจากทางนั้นตลอดแล้วครับผมแล้วคุณคิดว่าไงครับผม
ฟอร์มของทีมนะครับก็ไม่ค่อยดีครับก็ก็แบ็กรันสูงขึ้นครับ ขึ้นเกินไปครับ ก็โดนสวนมาก็เลยลงไม่ทันครับครับสี่นะครับ ปัญหาของทีมมีอะไรครับ
มีอยู่สองปัญหาก็คือเงินกับกัปตันทีมครับอย่างแรกเรื่องเงินนะครับก็คือ โควิดนะครับผมทำให้รายได้ไม่ดีครับผมจาก ครั้งแรกคิดว่าที่จะซื้อเจดอนซานโชนะครับผมกับตัวนี้กับไม่ได้เซ็นสัญญาแล้วนะครับผม สองก็คือกัปตันทีมนะครับผม คนที่สวมปลอกแขนปัจจุบันตอนนี้ก็คือเฮอร์รี่แม็กไกวร์นะครับผม ซึ่งตอนนี้กัปตันทีมคนใหม่ที่เขาว่าจะเปลี่ยนก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผม ผมว่าบรูโน่เป็นกัปตันทีมก็น่าจะโอเคอยู่แล้วครับผม คุณไปคิดว่ายังไงครับผม
สำหรับเรื่องกัปตันทีมนะครับผมคิดว่า แม็กไกวร์ก็ เป็นกัปตันทีมก็ดีอยู่นะครับแต่ ขาดเป็นผู้นำอยู่ครับ บูโน่ครับผมคิดว่ายังไม่สมควรเป็นนะครับเพราะว่าเขามาไม่ถึงปีเลยครับ ส่วน ดี เค อาร์ และพวกนี้ก็ ไม่ใช่สไตล์ของเขาครับครับ ข้อห้านะครับคิดอย่างไรกับทีมงานซื้อขายนักเตะของแมนยูครับ
ก็เลือกซื้อตัว ได้ดีอยู่นะครับ ที่จะซื้อซันโชนะครับผม ด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์ แต่ตอนนี้ปัญหาคือเงินไม่พอแล้วนะครับผม คือที่อยากได้ซันโชก็คือเป็นปีกขวาธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผม ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์นี่เขาเร็วนะครับผมแล้วก็กระชากอะไรนะครับแล้วก็เปิดตบเข้าในนะครับเขาทำได้ครับผม ก็คือเขากับฮาแลนด์นะครับ เขาเล่นเข้าขากันได้ดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วคุณคิดว่ายังไงครับผม
สำหรับทีมงานซื้อขายนักเตะนะครับ ซานโชคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งของโอเล่ กุนนาร์ โซชา แต่ซื้อไม่ได้ ก็ตอนนี้ก็ได้เตเลสกับคาวานี่มาก็ถือว่าคุ้มค่าครับ เกมต่อไปคุณคิดว่าเท่าไหร่ครับ
ขอหนึ่งศูนย์แล้วกันครับก็คือ ถึงมันจะเป็นการที่ชนะไม่เฉียบขาดมากแต่คือคู่แข่งเจ็บปวดครับผมก็คือ ช่องว่างครับมีแค่หนึ่งลูกนะครับผมแต่กลับตีเสมอไม่ได้ไงครับ ถ้าจะขอแบบ บ้าๆสกอร์หน่อยก็ขอสี่ศูนย์แล้วกันครับ แล้วคุณล่ะครับ
คิดว่าน่าจะประมาณสองหนึ่งครับ ก็เกมรับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ผมคิดว่าน่าเสียประตูครับแต่ไม่แน่ครับอาจจะชนะแบบ กิกชิตได้ครับครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์และอ่านข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ